ผมนายมือใหม่จากช่องมือใหม่หัดเก็บพระหลวงปู่ทวดครับผม ครับก็พาทุกคนมาเจอกันในคอนเทนต์ที่ว่าหลวงปู่ทวดปี 24 วัดนาปรือนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยว ให้ เพื่อนๆพี่ๆไปชมองค์ที่ ภาพที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็คือหลวงปู่ทวดวัดนาปรือครับได้มาพร้อมซองเดิมครับมีคาถาบูชาแล้วก็ กระดาษแปะอยู่หน้าซองสีฟ้าๆนะครับเดี๋ยว มือใหม่จะแปล อักษรให้ดูนะครับว่าอ่านว่าอะไรมั่งเพราะว่ามันเก่ามากแล้วแต่ก็พออ่านได้คร่าวๆครับเพราะมี2แผ่นมาเปรียบเทียบกันจึงแปลได้ว่าเป็น หลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดปี 24 ครับอักษรที่เห็นก็คือที่ผมแปลมานะครับก็หลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดปี 24 ครับมีพระอาจารย์นองปลุกเสกพระอาจารย์แดงปลุกเสกครับหลวงพ่อสุขครับหลวงพ่อเขียวครับแล้วก็เกจิ สายใต้ พัทลุงครับ นี่ครับก็รูปคณาจารย์ครับมีอาจารย์นองอาจารย์แดง อาจารย์สุขครับพ่อท่านเขียวและคณาจารย์สายเขาอ้อนะครับคณาจารย์สายเขาอ้อไม่มีรูปเพราะว่ามีหลายหลายท่านหลายองค์ครับ ครับภาพที่เห็นก็คือการเปรียบเทียบนะครับหลวงปู่ทวดปี 24 วัดช้างให้แล้วก็วัดนาปรือนะครับก็มีพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์พระรอดของวัดช้างให้ครับพิมพ์พระรอดของวัดนาปรือครับผม เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูองค์จริง
ครับมาดูกันนะครับว่าหลวงปู่ทวดวัดนาปรือที่ผมถืออยู่ ในมือนี้ มี อะไรอยู่ในซองบ้างนะครับผมอันนี้ครับซองเดิมครับ ที่ได้มาจากวัดครับผมก็ข้างในก็จะมี หลวงปู่ทวดหนึ่งองค์นะครับแล้วก็ด้านหน้าก็จะแปะที่ไปที่มาของพระนะครับว่าเป็นปีไหน พระอาจารย์องค์ไหนเป็นผู้ปลุกเสกนะครับเขาก็จะอธิบาย จากขั้นต้นที่ผมอธิบายทุกคนไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองแกะดูนะครับว่าข้างในมีอะไรมั่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเพราะความเก่าหรือว่า แต่ว่า ซองพลาสติกนี้นะครับถ้าเป็นของวัดช้างให้ปี 24 นะครับ ตัวซองนี้ก็จะสกรีนสีแดงครับวัดช้างให้ครับ นะฮะ ที่ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ก็ข้างในก็จะมีคาถาหลวงปู่ทวดครับผม อันนี้นะครับ แล้วก็มี อันนี้ครับ หลวงปู่ทวดครับผม เดี๋ยว จะซูมเนื้อให้ดูอีกทีนะครับอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อน ครับผมขออนุญาตวางตรงนี้นะครับแกะอีกซองครับ ดูจากสภาพก็น่าจะผ่านกาลเวลา ปี 24 น่าจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่า หน้า2ก็เขียนไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ การเก็บรักษา ครับผมก็เหมือนเดิมครับมีคาถาบูชาครับ อันนี้ครับแล้วก็มีพระหลวงปู่ทวด1องค์ครับผม เดี๋ยวก็ มือใหม่ก็ลองขอวัดขนาดดูนะครับว่า มีขนาดเท่าไหร่มั้งฮะ ก็ประมาณ เซน 1.4 นะครับเซน 2.5 นะครับประมาณนี้ครับครับลองดูนะครับหน้าตาของหลวงปู่ทวด จะคล้ายๆพิมพ์ปี 24 ไหมนะครับ นี่ฮะ ก็ บางคนก็อาจจะดูเหมือนว่าเป็น วัดท่าไทรนะครับปี3กว่าเดี๋ยว มือใหม่ก็จะลงรูปเปรียบเทียบไว้ตรงนี้ให้นะครับวัดท่าไทรกับ หลวงปู่ทวดวัดนาปรือนะครับว่าจะเหมือนกันไหมแต่ก็ถ้าเป็นวัดท่าไทรนะครับก็จะมีตะกรุดฝังอยู่ ด้านใต้พระนะครับแต่อันนี้ ไม่มีนะครับเดี๋ยว มือใหม่ก็ ขอซูม อันนี้ด้านหลัง หลวงปู่ทวดวัดนาปรือครับ จะสร้างเมื่อปี 24 ครับสันนิษฐานว่าน่าจะปลุกเสกพร้อมหลวงปู่ทวดปี 24 วัดช้างให้นะครับ แต่ว่าไม่ได้มีประวัติจัดสร้างไว้แต่ ก็มีแค่หลักฐาน แค่ซอง หลักฐานหน้าซองนะครับนี่ฮะ ปี 2524 ครับ หลวงทวดวัดนาปรือครับผม ราคาไม่แรงครับราคาหลักร้อย แต่พุทธคุณก็ สุดยอดอยู่แล้วครับมีพระอาจารย์น้องครับ พระอาจารย์แดงวัดศรีมหาโพธิ์ครับที่ปลุกเสกรุ่น5แชะนะครับ หลวงปู่สุขครับผม ก็พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะครับเกจิดังอยู่ยุคนี้นะครับ โอเคนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับมีข้อมูลเพิ่มเติม ในการจัดสร้างนะครับผมก็ คอมเมนต์บอกมือใหม่ หัดเก็บกันได้เลยนะครับเพื่อเป็นความรู้แล้วก็เป็นวิทยาทานให้ คนเพิ่งหัดเก็บรุ่นหลังๆจะได้ไม่ต้องหลงทางครับ ได้บุญด้วยครับ ก็ฝากช่องด้วยนะครับมือใหม่หัดเก็บพระหลวงปู่ทวดครับ